แสงไฟมาแล้วนะครับ รถเร็ว 109 กรุงเทพเชียงใหม่ นู่นนะครับ ไกลๆนู่น อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ นู่นนะครับ นู่นนะครับ แสงไฟ ต้องอยู่ให้ห่างไว้นะครับ ไม้กั้นกำลังลงนะครับ มีพระสงฆ์ขึ้นไปด้วยนะครับ นู่นนะครับ จอดชุมแสงเสร็จแล้วไปจอดอีกทีหนึ่งที่บางบุญนาค ตะพานหิน พิจิตร บางกระทุ่ม พิษณุโลก พนมพิราม หนองตง พิชัย ชุมทางบ้านดารา ท่าสาทร อุตรดิตถ์ ศิลาอาสน์ เด่นชัย บ้านปิ่น แม่เมาะ นครลำปาง ขุนตาล ลำพูน ไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับ ต้องพูดเบาๆนิดนึงนะครับ <coughs> พูดดังได้ครับ แต่เกรงใจพระ เกรงใจพระนะครับ ก็เลยต้องพูดเบาๆ เดี๋ยวหลวงพ่อจะว่าเอา หลวงพ่อหลวงพี่จะว่าเอานะครับ กำลังเร่งเครื่องมานะครับ 109 กรุงเทพเชียงใหม่ แสงไฟนั่นแหละครับ คือ 109 วันนี้ขอถ่ายถึงขบวนนี้พอ วันเว้นวันนะครับสำหรับขบวน 9051 เร่งเครื่องมาเลยนะครับ กำลังมานะครับกำลังมา มานู่นแล้วนะครับ109พี่ฮิตาชิทางขบวนนะครับเสียงหวีดใช่แน่นอน พี่ฮินะฮะพี่ฮิ หรือเขาเรียกกันย่อๆนะครับพี่ฮิพี่ ความจริงชื่อฮิตาชินะครับ แต่คนส่วนใหญ่จะเรียกว่าพี่ฮิ <laughs> พี่ฮิทางขบวนนะครับวันนี้ หมายเลขอะไรครับเนี่ย4512พี่4512ทางขบวนนะครับ วันนี้ไม่มีบหอสีน้ำเงินนะครับ
ที่ สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่จะออกจากสถานีชุมแสงออกบริการขบวนรถขบวน209 291ไป
รถนอนแนวบู1คันนะครับ
ขบวนรถเที่ยวที่ส่งจากสถานีฝรั่งเศสขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่109จากสถานีเชียงใหม่
นี่นะครับรถนอนแนววู
สิ่งของสัมภาระของท่านที่จัดหาที่หน้าการของที่เวทีจะถูกในผู้โดยสารให้
นี่นะครับ109กรุงเทพเชียงใหม่
ผู้โดยสารสถานีผู้โดยสารไปถึงขบวน109
นี่นะครับ ขอเดินตามพระนะครับ เรามาดูป้ายนะครับ นี่นะครับกรุงเทพเชียงใหม่
ขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่109ออกจากสถานี
มีพระสงฆ์ขึ้นไปอีกนะครับ
เพื่อออกเดินทางชุมแสงและ
นี่นะครับรถนอนแนววู1คัน
สถานีปลายทางสถานี กรุงเทพและสถานีปลายทางไปสถานีต่อไปได้ สถานีชุมแสงรวมของการรถไฟทุกสายเช่นกัน ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟ
วันนี้พี่ฮี4512ทางขบวนนะครับ
ในโอกาสต่อไปขอรถไฟทุกสายเช่นกัน ที่มีโอกาสได้รับใช้และบริการ
นี่นะครับป้าย จอดชุมแสงเสร็จแล้วรถจะไปจอดอีกทีหนึ่งที่บางมูนาคตะพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพลมพิราม หนองตมพิชัย รถนอนแนวบู1คันนะครับ ชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดเด็ดชายบ้านปิ่นแม่เมาะ นครลำปางขุนตาลำพูน ไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับ วันนี้ไม่มีบหอสีน้ำเงินนะครับ ไปแล้วนะครับ109วันนี้ขอถึงขบวนนี้พอ